คือจริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยเราเราว่างงานเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะทำเกี่ยวกับเรื่องเคมี
อืม คือพี่ไม่ได้ทำอาหารเลยว่าไง
ไม่ไม่ได้ทำ
ไม่เกี่ยวเลย
แต่แต่เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จบด้านอาหารนะ
อ่า หลักๆเลยก็คือว่าร้านเนี่ยมันเกิดขึ้นผมว่ามันเกิดขึ้นจากน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มที่เขาคิดขึ้นเองอ่ะ จนแตกไปเป็นเมนูโน้นเมนูนี้ หิวแล้วต้องดูครับ ดูแล้วอาจจะหิวก็ได้กับตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ชอบก็มาชิม ดูแล้วชอบก็ตามมาชิมได้นะครับ วันนี้ผมมาเจอร้านนี้นะครับ อยู่แถวบางบอนสามคุณผู้ชม ชื่อร้านนี้เลยนี่ Noodles Station by BaanMitt นะฮะ เป็นร้านที่เจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้เรียนอาหาร แต่คิดสูตรเองขึ้นมาทุกอย่าง แล้วเพิ่งเปิดมาไม่ถึงปี เขามีอะไรบ้าง ตามผมเข้าไปข้างในเลย
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
ร้านนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่คุณผู้ชม เปิดมาไม่ถึงปีเลยนี่ฮะเจ้าของร้านพี่มิตรสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่ตีครับ
นี่ด้านหลังผมเนี่ยผมมานั่งตรงนี้เพราะว่าด้านหลังมีเมนูเยอะแยะเลย ร้านนี้ชื่ออะไรก่อนนะ
เอ่อ Noodles Station by BaanMitt ครับคือจริงๆแล้วช่วงโควิดเนี่ยเราเราว่างงานเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะทำเกี่ยวกับเรื่องเคมีต่างๆส่งออกไปภายภายในและประเทศต่อส่งออกต่างประเทศนะครับ
อืม คือพี่ไม่ได้ทำอาหารเลยว่าไง
ไม่ไม่ได้ทำ
ไม่เกี่ยวเลย
แต่แต่เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้จบด้านอาหารนะคือเราเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็เลยทำให้แฟนกินแฟนกินเสร็จแล้วก็มีเพื่อนแฟนมากินน้องแฟนมากินแล้วก็ชวนคนมากินปรากฏว่าเขาบอกเฮ้ยทำไมไม่เปิดร้านอ่ะ
อ่า อ่า
อ่ะเราก็เลยเฮ้ยลองไปเปิดเล่นๆออกบูธนะปรากฏว่าไปออกแล้วมันมันก็ขายดีแต่ว่าไม่มีกำไร
อื
แล้วคนลูกค้ามาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่เปิดร้านประจำอ่ะอร่อยอะไรเงี้ยใช่
ม สุดท้ายก็เลยมาเปิดร้านตรงเนี้ย
ใช่
ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆบริษัทขายเครื่องไฟฟ้านะ แต่พี่เขามาเช่าที่ใช่ไหม
อ้อผมผมมาเช่าที่เขาครับ
ขายอะไรพี่
คือจริงๆแล้วของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งเป็นหลักนะฮะเป็นสูตรน้ำยำที่เราเราออกมาเป็นซอสที่ลงตัว
อ๋อ
เปรี้ยวหวานเค็ม
อ่า
ที่ทานแล้วลงตัวมากๆไม่เหมือนซีฟู้ดทั่วไปแต่จริงๆก็เป็นซีฟู้ดเนี่ยแต่ว่าเรามีการ
อ่าอ่า
adapt พอดีว่าเราคิดสูตรตรงนี้ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราเราเรียนด้านวิศวะเคมีมาก็จะใส่นี่หน่อยนี่หน่อยปรับไปเรื่อยๆจนมันลงตัวประมาณนี้ครับ
อ่า ลงตัวของมันก็เลยอยากทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ใช่
ผมถามพี่ก่อนก๋วยเตี๋ยวต้มยำพี่อ่ะคือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาใส่ถั่วฝักยาวใส่หมูสับใส่อะไรไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เลยไม่ใช่
ไม่ใช่คือแต่แต่ไปเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ใช่ใช่ครับ
แต่ไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนครับวัตถุดิบก่อนนะวัตถุดิบเราจะสดทุกอย่างไม่ว่ากุ้งเนื้อปูก้อนแล้วก็ปลาหมึกทุกอย่างลงสด
อืม อ่า อ่า อ่า
สองคือพริกที่เลือกเนี่ยผมมีแหล่งที่มา
อ่า
พริกผมเลือกจากพริกขี้หนูสวนแท้ๆ
อ่า
จากเอ่อศรีเชียงใหม่
ครับ
จังหวัดหนองคาย
อืมอืมอืม
นะน้ำมะนาวก็ต้องน้ำมะนาวบ้านแพ้ว
แสดงว่าที่เนี่ยโดดเด่นเรื่องตัวน้ำจิ้ม
ถูกต้องครับพี่
เอกลักษณ์เลย
ครับ
ก็คือน้ำจิ้มคิดเองทำเองจนเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวใส่ในอาหารทุกๆเมนู
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วมีขายกลับบ้านไหม
อ๋อมีฮะเราเราเรามีขวดน้ำจิ้มที่เราขายอยู่
ซื้อกลับบ้านได้ ไหนเอามาดูสินี่ใช่ไหมอ๋อพี่จะทำน้ำจิ้มอย่างเงี้ย
ใช่
ใครกินชอบก็ซื้อไปได้
ถูกต้องถูกต้อง
ขวดเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้หกสิบเก้าบาทครับ
หกสิบเก้าบาทโอ้โหหน้าตามันเหมือนแบบ
ใช่
สีมันเหลืองเข้มนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
มันจะว่าเหมือนซีฟู้ดเขียวๆก็ไม่ใช่ มันเป็นน้ำจิ้มที่พี่คิดขึ้นมาโดยเฉพาะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ครับ
นะฮะ แต่ในร้านนี้มีอะไรให้ทานบ้างเมนู
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวยำแห้งครับไม่ว่าเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวยำแห้งเส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นอะไรแต่เป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมู
อืม อืม
แล้วก็มีข้าวหน้าปูขยำ
อ่า อ่า แล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็ต้มยำหม้อไฟ
ต้มยำหม้อไฟ
อันนี้เป็นไฮไลท์ต้มยำหม้อไฟเนี่ยส่วนใหญ่คนเข้ามาจะต้องสั่งตลอดใช่แล้วก็แล้วก็มีตัวนึงก็เป็นเกี๊ยวปลา
อ่า
เกี๊ยวปลาลูกจิ้มจะจะจิ้มกับไอซีฟู้ดนี้โอ้โหลงตัวมากๆใช่ครับ
อ่า ส่วนตัวมาก ก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นชามเท่าไหร่ฮะ
เออจริงๆแล้วเออเรามีตั้งแต่หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาท
ครับเพราะว่าเราอย่างที่บอกราคาอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าวัตถุดิบเราเลือกมาค่อนข้างจะดีครับครับพี่ตี๋
หม้อไฟหม้ออะไรฮะ
เออสองร้อยกว่าบาทครับ
อ๋อ ก็พวกทั่วไปนะครับ
ใช่ครับทั่วไป
แล้วก็ข้าวขยำปู
ก็เออมีสองร้อยต้นๆครับ
สองร้อยต้นๆ อ่ะ คุณผู้ชม
ครับผม
แล้วก็มีเมนูอื่นนะ มาใช้บริการได้ เปิดกี่โมงฮะ
เออเปิดตั้งแต่สิบโมงยันสามทุ่ม
สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนฮะ
เออบางบอนบางบอนสาม
อ่า
ในบริษัทเลิศไพวัน
ทีนี้ก่อนจะไปชิมถามนิดนึง มีแบบเดียวว่าครับน้ำยำ
เขามีอีกแบบนึงครับเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำดำนะครับน้ำดำเนี่ยสำหรับเด็กจะกินอร่อยชอบมากแต่บางทีผู้ใหญ่มาทานก็ก็ชอบอยู่ฮะ
อ๋อมีสูตรสำหรับเด็กด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีสองแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจะใส่ในไหนฮะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเอ่อก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นลูกชิ้นหมูอย่างเงี้ยฮะจะไปใส่น้ำน้ำดำเข้าไปเพราะเด็กส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่กินลูกชิ้นปลามันจะคาวก็จะเลือกหมูก็เลือกให้เด็กกินแต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็สั่งกันเยอะ
อ่า ลูกชิ้นหมู อ๋อ อ๋อ อ่ะ อ่ะ คุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็แนะนำตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กก็บอกเขาได้ก็จะมีน้ำยำอีกตัวหนึ่งเป็นแบบสีดำนะ
<laughs> ใช่ครับ
ซึ่งรสชาติก็แบบว่าเด็กกินสบายเลย
ครับ
อ่ะ พูดขนาดนี้ดูแล้วชอบก็มาชิมนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า นี่ก็คือหน้าตาอาหารของร้านนี้ประมาณหนึ่งนะคุณผู้ชมก็ลองมาสั่งกินเองดูได้นะครับ แต่ที่คุยกับพี่มิตรเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าร้านเนี่ยมันเกิดขึ้นผมว่ามันเกิดขึ้นจากน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มที่เขาคิดขึ้นเองอ่ะจนแตกไปเป็นเมนูโน้นเมนูนี้นี่นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมนี่ ผมขออนุญาตชิมเปล่าๆก่อนเลย ว่ารสชาติเป็นไงเนี่ยเอาแบบนี้เลย อืมอร่อยนะ มันจะมีทุกรสเลย เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดออกสี่รสเลย อันนี้เป็นเมนูข้าวขยำนะ เขาบอกว่าเวลากินเนี่ยคุณผู้ชมราดเลย นี่ผมราดอย่างนี้เลยนะ ราดทั่วๆแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ในขณะที่ผมคลุกในต้มยำก็เดือดพลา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 ดเลยนะฮะหม้อไฟทะเล นี่แบบนี้เลยนี่ฮะ อืม น้ำจิ้มควรซื้อกลับบ้านไปอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่มีเครื่องอะไรน้ำจิ้มคลุกข้าวก็อร่อยแล้ว <laughs> เอาจริงนะนี่ต้มยำฮะ โอ้โหด้านล่างนี่เป็นหม้อไฟนะ มีเส้นบะหมี่กึ่งด้วย อืมว่าอร่อยนะ ใช้ได้เลย เนี่ย ตัวนี้ เกี๊ยวปลาร้านเขา นี่เออ อืม น้ำจิ้มนี่คือโดนเลยนะ ขออนุญาตนะ อืม บะหมี่ โอ้โหบะหมี่ตัวนี้ ร้านเขาต้มยำแห้งคือเขาใส่น้ำจิ้มตัวที่เขาคิดขึ้นเองมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีไข่ออนเซ็น โอ้ยอันนี้อร่อย อร่อยจริงด้วย ตัวบะหมี่นะ มันเป็นรสชาติที่แปลกใหม่เลยคุณผู้ชม ตัวบะหมี่อะโดนน้ำยำแล้วอร่อยแล้วบะหมี่ดีด้วย บะหมี่ดีมาก โอ้ร้านนี้ต้องลองมากินดูเขาอาจจะแบบเป็นน้องใหม่นะ แต่ดี นี่ตัวนี้เป็นของเด็กนะคุณผู้ชม เราสั่งเส้นเล็กมาเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะ ก็จะเป็นน้ำยำสีดำนะ อืม อันนี้ก็ดี ไม่เผ็ด อะไรอ่ะ อ๋อเป็นแบบรวมใช่ไหมฮะ เป็นแบบรวม เดี๋ยวจะหาว่าโม้ มาลองเองดูแล้วกัน ลองแวะมากินดูนะครับผมว่าคุณกินเสร็จเนี่ย คุณอาจจะต้องถามว่าน้ำจิ้มมีขายไหมเพราะว่ามันไปคลุกข้าวก็ได้คลุกบะหมี่ก็ได้คลุกเส้นเล็กก็ได้เอาไปลวกจิ้มจิ้มอะไรก็ได้โคตรคุ้มเลย อืม อร่อยด้วย เดี๋ยวผมติดสติ๊กเกอร์มาให้ ร้านอยู่บางบอนสามนะฮะ ชื่อ Noodles Station by BaanMitt แวะมากิน แต่รับรองว่า คุณจะต้องติดใจ น้ำจิ้มเจ้านี้อย่างแน่นอน
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ